มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะครับ การ์ดที่แพงที่สุดนี่อันดับ 10 เป็นการ์ดใบนี้ครับ 1947 เฟเรนปุสการ์ดนะครับ SGC 4 การ์ดใบนี้ขายไปที่ 112,800 เหรียญก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 4 ล้านบาท ทำไมปุสการ์ด คนนี้แพงนะครับ เขาเป็นทีมชาติฮังการี เล่นทีมชาติไป 85 นัด ยิงไป 84 ประตู เล่นเป็นกองหน้านะ นอกจากนี้เขายังเป็นอดีตนักเตะสโมสรเรอัลมาดริดด้วยนะครับ เล่นไป 180 นัด ยิงไป 156 ประตู เขายังพาทีมชาติฮังการีเนี่ย เข้าชิง ชนะเลิศ โอลิมปิกในปี 1952 ด้วยนะครับ ได้แชมป์โอลิมปิกในปี 1952 แล้วก็พาทีมชาติฮังการีเนี่ยชิงฟุตบอลโลกปี 1954 แต่ไม่ได้แชมป์นะ นอกจากนี้ยังได้แชมป์ยูโรเปียนครับ จริงๆก็คือมันเปลี่ยนชื่อมาเป็นไอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ได้แชมป์ยูโรเปียนครับอีก 3 สมัย โอ้โห สุดยอด แล้วเขายังทำประตูได้แบบ 808 ประตูในการเล่นอาชีพนะครับ ที่ได้การรับการบันทึกในอย่างเป็นทางการนะ 808 ประตู มากที่สุดเป็นอันดับ 3นะ อันดับ 1 ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโรนัลโดนะ มาถึงอันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 เป็นปี 2004 Panini Sticker ของ Lionel Messi นะครับ Rookie PSA 10 จบประมูลไปที่ 120,000 เหรียญก็ประมาณ 4 ล้านกว่านะ 4 ล้านเกือบ 5 ล้านนะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5 ล้านกว่าบาท Lionel Messi อันนี้เป็น rookie card ของเขาอะนะ ตั้งแต่ปี 2004 มันก็เลยแพงไง rookie card ของเมสซี่ เมสซี่ก็ไม่ต้องบอกนะว่าเก่งแค่ไหนนะ เมสซี่ตอนนี้ โอ้โห rookie card อันดับที่ 9อันดับถัดไปนะครับ เป็นการ์ดนี่เลย2สตาร์ดังตอนนี้นะ ลายเซ็นคู่ของลิโอเนลเมสซี่กับโรนัลโด อันนี้เป็นการ์ดปี 2020-2021 Topps Inception US UCL ลายเซ็นอันนี้ได้ PSA 9 นะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดใบเดียวในโลก One of One จบประมูลไปที่ 147,600 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,400,000 กว่าบาทนะครับ นี่เป็นลายเซ็นคู่ One of One เมสซี่ตอนอยู่บาร์ซ่ากับโรนัลโดตอนอยู่ยูเวนตุส ดูความสวยความงามของการ์ดแล้วนะครับ เซ็น on card นะ มันก็เลยแพงด้วย 5,400,000 บาท มาที่อันดับถัดไปครับ เป็น rookie card ของเออร์ลิง เบลาฮาแลนด์นะครับ ปี 2019-2020 Topps Chrome Bundesliga Red Refractor ใบนี้เป็นใบทับ10นะครับ 4/10 ไปเกรดมาแล้วได้ PSA 10 ด้วย นี่ Red Refractor ของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ จบประมูลไปที่ 158,400 เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,800,000 กว่าบาท เกือบ 6 ล้านนะ rookie card ของฮาแลนด์ทับ10อันดับถัดไปครับ เป็นการ์ด rookie card ของเปเล่นะครับ ปี 1958 1958 เปเล่ PSA 6 นะครับ สภาพการ์ดก็อยู่ที่เกรด 6 จบประมูลไปที่ 195,600 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7,200,000 บาทนะครับ นี่การ์ดใบนี้เป็น rookie card ของเขา เล่น World Cup ตอนอายุ 17 ปีนะครับ ในปี 1958 โอ้โห เปเล่ เปเล่เก่งแค่ไหนก็ไปดูประวัติกันเอานะครับ ไม่อยากจะพูดเยอะเลยเปเล่โอ้โห ยอดการ์ดก็แพงด้วย อันนี้ PSA 6 นะ อันดับถัดไปครับ เป็น rookie card ของโรนัลโดนะ 2002 ถึง 2003 Panini Sport Mega นะครับ ของคริสเตียโนโรนัลโด rookie card ใบนี้ก็เกรดมาแล้วได้ PSA 10 นะ จบประมูลไปที่ 218,400 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ละ8-9 ล้าน ประมาณนั้น 8 ล้านถึง 9 ล้านนะ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขดูครับ rookie card สมัยอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ของคริสเตียโนโรนัลโด นี่มาแล้วอันดับถัดไปคนเดิมนะครับ ของปุสการ์ดอีกแล้ว1946 ถึง 47 นะครับ ใบนี้ที่แพงกว่าใบนั้นเพราะว่าใบนี้เป็น PSA 9 นะ ก็คือสภาพการ์ดสวยกว่าไอใบอันดับ 10 อันนี้ PSA 9 ป๊อป 1 ปุสการ์ดนะครับ ของ rookie card ของปุสการ์ดของทีมชาติฮังการีนะครับ จบประมูลไปที่ 312,000 เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 11,500,000 บาท ก็เกือบ 12 ล้านเนี่ยนะ ปุสการ์ด อันดับถัดไปนะครับ เป็นเสื้อแข่งของลีโอเนลเมสซี่นะครับ เป็นเสื้อที่เขาใส่แข่งนะในปี 2017 ในวันที่ 23 เมษายนนะครับ นัดนี้เขาใส่แข่งกับเรอัลมาดริดนะ แล้วเมสซี่เป็นคนยิงประตูสุดท้าย ตอนแรกเสมอกันอยู่ 2-2 แล้วเมสซี่ก็ยิงชนะเป็น 3-2
Minuto 92. Leo Messi se dispone a incendiar el Bernabéu. Messi se quita la camiseta y se va directo a ese córner. No al córner donde está su afición, al contrario, al que Jordi Alba llega desatado. Cuando Leo levanta su camiseta y la muestra. Un gesto que no hace gracia.
เสื้อตัวนี้เขาก็จะมีเอามาประมูลนะครับ ไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเป็นเสื้อที่เขาใส่แข่งจริงๆเขาจะมีอันนี้ให้อยู่ว่าเป็นเสื้อใส่แข่งจริงๆ จะมีหมายเลขเสื้ออยู่นะครับไอตัวรหัสเสื้อ F7W572947 อะไรเนี่ยนะไอรหัสของเสื้อตรงนี้ที่เมสซี่ใส่แข่ง ก็เสื้อตัวนี้จบประมูลไปที่ 450,000 เหรียญนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16 ล้านบาท 16 ถึง 17 ล้านเนี่ยนะครับ โอ้โห แพงมากนะ เสื้อเมสซี่ใส่แข่ง มีกลิ่นเหงื่อได้มั้งเนี่ย แพงเพราะกลิ่นเหงื่อเมสซี่นะ นัดนี้เขาชนะไง แล้วแบบตอนแรกเสมอกันอยู่ 2-2 แล้วเขายิงประตูสุดท้าย ชนะ 3-2 แฟนเขาก็ตามเก็บเสื้อกันนะครับ แข่งปี 2017 มาที่อันดับ 2 ครับ นี่เป็นการ์ด rookie card ของเปเล่อีกแล้ว ปี 1957 นะ อันนี้คนละยี่ห้อกัน คนละแบรนด์การ์ดของกับอันดับก่อนหน้านี้นะ ปี 1957 เปเล่ rookie card นะครับ ใบนี้จบประมูลไปที่ 486,000 เหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 18 ล้านบาทนะครับ 18 ล้านบาทการ์ดใบเดียวนะ โอ้โห แถมอันนี้ไปเกรดมาแล้วได้ SGC 2 คือเต็ม 10 นะครับ เต็ม 10 ได้ 2 คิดดูสภาพการ์ด สภาพการ์ดแทบเปื่อย แต่คนเขาก็เก็บอะเนาะ คนของสะสมอย่างแพงเลยเปเล่ มาที่อันดับ 1 ครับ เป็นการ์ดของ เมสซี่นะครับ ปี 2014 World Cup ฟุตบอลโลกนะ Gold Prizm ด้วย โอ้โห ทับ 10 หมายเลข2ทับ 10 การ์ด PSA 10 มีอยู่แค่ 2 ใบนะ ที่ได้เกรดได้ PSA 10 นะ2ทับ 10 จบประมูลไปที่ 522,000 เหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 19 ล้านถึง 20 ล้าน ตีซะว่า 20 ล้านบาทนะ การ์ดของเมสซี่ปีฟุตบอลโลกทับ 10 โอ้โห แพงอย่างแพงอย่างแพง ฟุตบอลโลกคราวนี้เราก็ลองเก็บการ์ดเมสซี่โรนัลโดดูครับที่ทับ 10 1/1 เผื่อ อีกอนาคตข้างหน้าเผื่อมันจะแพง